ฝรั่งเว้าลาวหิวข้าวมาหาเอื้อย เอื้อยอยากกินข้าวไทยว่าซั่นแล้วก็มาเล่นนำหลานพร้อมเอาขนมเอาขนมไทยมาให้หลานพี่น้องเดี๋ยวแม่ต่ายสิให้เบิ่งดอก อยากกินตำบักแตงเอื้อยตำบักแตงกับอันตำบักหุ่งอันที่นี่เห็นแต่วิญญาณบักพริกพี่น้องอันบักหุ่งไปหมดแล้วบัดนี้ เพิ่นหิวข้าวหลาย จกเอาเองพร้อมบัดนี้มาเด้อพี่น้องแม่ต่ายนั่งกินข้าวนำน้องมาเด้อจ้ากินนำกันมาเด้อพี่น้องกินข้าวมื้อนี้น้องชายมันกินข้าวนำเอื้อยพี่น้อง เอาขนมมาให้หลานมาเยี่ยมเอื้อยกับหลานพร้อมพี่น้องคะ มีนักเก็ต มีตำแตง น้ำนะจ๊ะ ตำบักหุ่ง เหลือแต่วิญญาณพริกแล้วบัดนี้เอากินบัดนี้เอาเข้าอีกบ่
Jag kan ta bort det.
พับแปะ
Ja.
แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ขนมจีนนี่เอาใส่ขนมจีนนำบ่บ่
บ่บ่ ไม่เอา มาเล่น
มาเล่น ขี่รถเมล์มาบ่หรือว่าขี่รถมาเอาหยังมา
มานำรถเมล์
มานำรถเมล์อืม ดีแล้ว
มื้อก็สิไปเฮ็ดงานอีก
มื้อไปเฮ็ดงานหยุดมื้อเดียวพี่น้อง บ่บ่ถึงมื้อซ้ำเพราะว่าเลิกมื้อเช้าแม่นบ่
มื้อเช้า
เลิกมื้อเช้าบ่พอยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สิไปขับรถอีกแล้วมื้ออื่น มื้อตอนบ่าย ได้มาแป๊บเดียวได้เห็นหน้ากันแป๊บเดียวส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะพี่น้องก็ ก็คงจะนานๆที่ได้มาเพราะว่าเขาเฮ็ดงานน่ะพี่น้องแต่เขาก็ติดต่อมาตลอดอยู่เนาะจ้ะเนาะ เมื่อยบ่เฮ็ดงาน
บ่
เฮ็ดงานพิเศษนำแม่นบ่ช่วงนี้
อาทิตย์นี้เฮ็ดพิเศษแล้วอาทิตย์หน้าก็สิเฮ็ดพิเศษ
อืม อาทิตย์หน้าพร้อมอืมดีแล้วล่ะจะได้เก็บเงินไป เที่ยว holiday เฮา
ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอืม holiday ซั่นดอกไปพักผ่อนอืม ตอนนี้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก่อนเนาะ
มาอยู่
อืม เฮ็ดเวียกนะพี่น้อง ฝรั่งลาว
เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน
อัน เฮ็ดเวียกอยู่บ้านพร้อม อันเป็นจั่งใดอัน อพาร์ตเมนต์ได้ยินข่าวว่ามีอันมีลิฟต์นำโทรมาบอกเอื้อยมื้อนั้นว่าเจ้าว่าเจ้าของมีลิฟต์นำแม่
มี
แม่ต่ายตกใจว่าโอ้ยคือดีแท้วะ
มี มี
แซ่บบ่นั่นน่ะแซ่บบ่
แซ่บ
อืมกินหลายๆเด้อ อืมคิดฮอดเอื้อยก็มากินข้าวนำอืม อืม จั่งใดมื้อนั้นเอื้อยได้ยินข่าวว่านั่นโทรมาหาเอื้อยว่ามีลิฟต์เป็นจั่งใดแหน่เว้าฟังดู
มีลิฟต์มีหม้องห้องซักผ้า
หือ
มีหม้องห้องซักผ้าพร้อม
อืมคือดีแท้ห้องซักผ้าอยู่หม้องใดล่ะ
อยู่ตาราง
อยู่ตารางเลยบ่อืมตารางกันอพาร์ตเมนต์นำ
อพาร์ตเมนต์
ตึกเดียวกันบ่
ตึกเดียวกัน
ป๊าดคือดีแท้ขี่ลิฟต์ลงไปบ่บัดนี้
ขี่ลิฟต์ลงไป
ป๊าดคือดีแท้เออเดี๋ยวเอื้อยสิไปเบิ่งไปหาอืมดีแล้วป๊าดคือสำบายแท้วะ
แล้วใกล้ในเมืองพร้อม
อืมไปเมืองพร้อมเอาก็
สิบสิบนาทีนั่งรถเมล์
อืมก็ดีตัวใกล้ในเมืองอพาร์ตเมนต์คนโสดเนาะ
แม่นอยู่
อืมผู้บ่าวโสดแล้วอยากอยู่แบบโสดจังซี่จังดีแม่นบ่
แม่นอยู่
อืมบ่ต้องเอามาวุ่นวายแม่นบ่
บ่
เอออืมเอาเฮียว่าแซ่บเลย
เฮ็ดงานหลาย
เป็นงานหลายอืม
แล้วเอากุญแจให้เอื้อยให้ดูแลบ้างยามบ่อยู่บ้าน
อืมโอ้ดีดีดีน้องแม่ต่าย <coughs> เขาเฮ็ดงานหลายเนาะจ้ะเนาะแม่นก็มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็เขาเอากุญแจมาให้แม่ต่ายเนาะจ้ะเนาะกุญแจบ้านเขาแล้วก็จะให้เอื้อยเป็น
ให้ดูแล
ให้เอื้อยเป็นผู้ดูแลอยู่เรือนเจ้าของพร้อมก็ส่ำว่ามีมีมีสิทธิ์เข้าไปบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นอยู่
เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะภาษาสวีเดนเขาว่าจั่งใดเกาะ
อ่า
มีสิทธิ์เข้าไปในบ้านบ่หรือว่าจั่งใดอ๋อเอากุญแจมาให้เอื้อยแล้วเป็นจั่งใดแหน่บัดนี้
เรามีสิทธิ์ให้เข้าไปในบ้าน
อ๋อมีสิทธิ์เข้าไปในบ้านเออดีแล้วให้เอื้อยเป็นคนดูแลแม่นบ่
แม่นอยู่
โอเคเอื้อยก็สิไปเล่นนำหลานเด้อ
แล้วบ่ให้คนอื่นไป
หือ
แล้วบ่ให้คนอื่นไปเพ่นพ่าน
อ๋อให้แต่เอื้อยกับหลานไปบ่ให้คนอื่นเข้าไปเพ่นพ่าน
แม่นอยู่
ให้เอื้อยเป็นคนดูแลให้แม่นบ่
แม่นอยู่
โอเคโอเคพี่น้องรู้เรื่องเอาสกวนจะเป็นเฮียนอันหลังที่สองของแม่ไตได้บัดนี้ <laughs> อืมสิไปเบิ่งเบิ่งแยงบ้านให้น้องนำพี่น้องเอ้ยเอากุญแจมาให้อืมโอ้ยทั้งแซ่บทั้งอันนั้น ทั้งแซ่บทั้งอยากไปเบิ่งลูกนำพี่น้องเอ้ยลูกก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่ห้องรับแขกพุ่นล่ะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่เออแซ่บหลายก็กินหลายๆอืมเอ้ยอยากกินข้าวแซ่บยามน้องมากินข้าวนำอืมเอ่อแม่ต่ายก็เบิ่งแยงน้องไปนำจ้ะพี่น้องแล้วก็ติดต่อกันเหมือนเดิมหลังหมอกหลังไมค์หยังซี้เนาะจ้าได้ก็รักษาช่วยกันไปนำพร้อมอืมแล้วก็ไคแน่พี่น้องช่วยกันดูแลกันแยงกันมีเวลาก็มาหากันถึงจะนานๆทีแต่เราก็เบิ่งแยงกันฟังคงฟังข่าวกันนะพี่น้องอืมไปแล้วจ้ะพี่น้องจั่งใดจั่งเจอกันเนาะแม่ต่ายกินข้าวคุยกันกับน้องเราจะไปเบิ่งลูกนำพี่น้องค่ะก็อีกบ่นานน้องแม่ต่ายเขาก็จะไปกลับไปอพาร์ตเมนต์เขาเขาจะไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เขาจะทำงานอีกคือเก่าพี่น้องค่ะโอเคค่ะจั่งเจอกันเนาะให้ดู
Hej då!
ให้ดู มาดูกันฝรั่งเว้าลาวหอบมาให้เอื้อยกับหลานพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันมาใหม่เนาะจ้าขอบใจขอบคุณน้องหลายๆเด้อจ้าค่ะเบิ่งแยงกันเอื้อยกับน้องเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่